สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ FoodTravel.tv ค่ะ พบกับเล็กเหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูของคอหมูทอดขมิ้นกันนะคะ เป็นเมนูที่เครื่องปรุงน้อยมากๆเลยค่ะ ไปชมส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ จะมีคอหมูนะคะ วันนี้เล็กได้คอหมูที่ชิ้นค่อนข้างสวยทีเดียวนะคะ แซมมันแบบนี้ค่ะ ตามมาด้วยน้ำมันปาล์มสำหรับทอดนะคะ ผงขมิ้น เกลือป่นค่ะ และเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ สำหรับวิธีทำนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เราเตรียมแค่ในส่วนของคอหมูนะคะ วันนี้คอหมูเป็นแผ่นใหญ่ทีเดียว เพราะฉะนั้นเราจะหั่นนะคะ เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ แล้วเวลาหั่นคุณผู้ชมก็อย่าลืมหั่นตามลายขวางเนื้อด้วยนะคะ เวลาทอดแล้วจะได้ไม่เหนียวค่ะ เวลาที่เรานำไปทอดนะคะ เดี๋ยวเนื้อหมูเขาก็จะหดตัวลงอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่หั่นก็จะต้องเผื่อไว้ด้วยนะคะ ว่าทอดแล้วจะหดอีกประมาณสัก 30% ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมนะคะ เครื่องปรุงมาหมักรวมกันนะคะ วันนี้เรามีแค่เกลือแล้วก็ขมิ้นเท่านั้นนะคะ เครื่องปรุงเนี่ยน้อยมากๆเลยค่ะ ความอร่อยของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ความเรียบง่ายแล้วก็แค่นำไปทอดเสิร์ฟคู่น้ำจิ้มแจ่วแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องขออนุญาตในการเตรียมถุงมือด้วยนะคะ เพราะว่าขมิ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะสีเข้มและติดทนนานนะคะ ถ้าเกิดคลุกมือเปล่าๆเนี่ยจะเหลืองไป 2-3 วันทีเดียวค่ะ เติมเกลือนะคะ ลงไปในเนื้อหมู และตามด้วยผงขมิ้นค่ะ จากนั้นนะคะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อคลุกส่วนผสมนะคะ จนเข้าเนื้อดีแล้ว คุณผู้ชมจะต้องหมักทิ้งไว้ด้วยนะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ จากนั้นถึงนำไปทอดได้ค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็นำคอหมูนะคะ ที่เราหมักเรียบร้อยแล้ว นำลงทอดค่ะ ทอดจนกระทั่งเหลืองกรอบนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นแล้วก็เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้สีที่เราต้องการแล้วนะคะ โอเค สีประมาณนี้ก็พอนะคะ แล้วก็ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าเราทอดนานไปนะคะ เราก็จะได้เนื้อหมูนะคะที่ออกมาเหนียว เพราะฉะนั้นทอดสีสวยขนาดนี้ก็พอแล้วนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำมันให้แห้งค่ะ วันนี้นะคะเล็กเสิร์ฟคู่กับกะหล่ำซอยนะคะ เวลาทานก็จะได้ไม่เลี่ยนจนเกินไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับคอหมูทอดขมิ้นนะคะ ที่คุณผู้ชมทำทานเองได้ค่ะ ไปดูอัตราส่วนนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของเรา วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ลาไปก่อนกับคนตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel.tv สวัสดีค่ะ